โจทย์ข้อที่ 6 นะครับ สารตัวอย่างประกอบด้วยเกลือคาร์บอเนตของไอออนแบเรียม2บวกแมกนีเซียม2บวกและเงินบวก1นะครับผสมกันอยู่ ถ้าต้องการไอออนทั้ง3ชนิด ถ้าต้องการแยกไอออนทั้ง3ชนิดออกจากกัน จะต้องเติมนะครับ reagent และกรองตะกอนตามลำดับขั้นอย่างไร choice ข้อที่1นะครับขั้นที่1เติม reagent HCl และกรองตะกอนออก ขั้นที่2เติม reagent CH3COOH และกรองตะกอนออก choice ข้อที่2นะครับขั้นที่1เติม reagent HCl และกรองตะกอนออกเช่นเดียวกันขั้นที่2เติม reagent H2SO4 และกรองตะกอนออกหรือว่ากรดซัลฟูริกนะครับ choice ข้อที่3นะครับขั้นที่1เติม reagent CH3COOH นะครับและกรองตะกอนออกหรือว่ากรดอะซิติก ขั้นที่2เติมกรดไฮโดรคลอริกนะครับหรือ HCl และกรองตะกอนออก choice ข้อที่4นะครับขั้นที่1เติมกรดซัลฟูริกนะครับ และกรองตะกอนออก และขั้นที่2เติมกรดไนตริกหรือว่า HNO3 แล้วก็กรองตะกอนออก สำหรับ choice ข้อที่5นะครับขั้นที่1เติม reagent กรดไนตริกเข้าไปนะครับแล้วกรองตะกอนออกขั้นที่2เติม reagent เป็น NaOH นะครับ แล้วก็กรองตะกอนออก ซึ่ง สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับเขา ต้องการที่จะแยก ไอออนทั้ง3ชนิด ที่มีอยู่ในสารละลายนะครับก็คือแบเรียม2บวกแมกนีเซียม2บวกและ เงินบวกนะครับด้วยการเติม reagent อะไรสักตัวหนึ่ง เข้าไปและกรองตะกอนออก ซึ่งแปลว่า เขาต้องการเติม reagent เข้าไป1ตัวเพื่อให้ reagent ทำปฏิกิริยากับ ไอออน1ชนิด และ เกิดเป็นตะกอน เมื่อเกิดเป็นตะกอนจะพบว่าในสารละลายเรา มี ไอออนอีก2ชนิด และ มี ตะกอน ของ ไอออน ชนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเรากรองตะกอนออกจะพบว่า จากสารละลายเราที่ มีไอออนอยู่3ชนิด ตะกอนถูกแยกออกไปจะเหลือไอออนเพียง2ชนิด หลังจากนั้นก็ทำซ้ำอีก1ครั้งนะครับเติม reagent ลงไปอีก1ครั้งไอออนที่มีอยู่2ชนิด1ชนิดจะทำปฏิกิริยากับ reagent เกิดเป็นตะกอนเช่นเดียวกัน และ ตะกอนก็จะถูกกรองออกมา ดังนั้นในสารละลายเราก็จะเหลือไอออนเพียงชนิดเดียวเพราะนั้นเราก็สามารถแยก ไอออนทั้ง 3 ชนิดออกมาได้ ภาพรวมของปฏิกิริยาก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกมีไอออน 3 ชนิด reagent 1เกิดตะกอนของไอออน 1 ชนิด และ สารละลาย ไอออน 2 ชนิด ตะกอนถูกแยกออกไป สารละลายไอออน 2 ชนิดจะถูกนำมาเติม reagent ตัวที่ 2 เกิดเป็น ตะกอน ของไอออน ชนิดที่ 2 และ สารละลาย ของไอออน ชนิดที่ 3 หลังนั้นตะกอนก็ถูกแยกออกไป ดังนั้นเราจะพบว่าการแยกตะกอนครั้งแรก สามารถแยกไอออนชนิดที่ 1 ออกมาได้ การแยกตะกอนครั้งที่ 2 สามารถแยกไอออนชนิดที่ 2 ออกมาได้ และสุดท้ายในสารละลายจะเหลือไอออนชนิดที่ 3 ก็ทำให้สามารถแยกไอออนทั้ง 3 ชนิดออกมาได้นะครับ ซึ่งโจทย์ต้องการให้เราหาว่า reagent ที่เติมในแต่ละขั้นคือตัวอะไรเพื่อที่จะแยกตะกอนที่จะสามารถแยกตะกอนออกมาตามขั้นตอนนี้ได้ เราก็ต้องมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับการตกตะกอนซึ่ง ในที่นี้นะครับ จะพบว่าไอออนทั้ง 3 ชนิดเป็นไอออนบวกหมดเลย ไอออนบวกจะสามารถทำปฏิกิริยากับอะไรได้ก็ต้องเป็น ไอออนลบ โจทย์ข้อนี้ ก็ต้องสนใจที่ไอออนลบว่าไอออนลบตัวไหนสามารถทำปฏิกิริยากับ ไอออน บวก ในสารตัวอย่างนะครับ เกิดเป็นตะกอนได้ เราก็มาดูสมบัติของไอออนลบนะครับ ข้อที่ 1 NO3 ลบ ไอออนของ NO3 ลบและ CH3 COO ลบ ไม่ว่าจับกับอะไรก็ตามจะละลายหมด ในที่นี้ละลายน้ำนะครับ อย่างเช่น NaNO3 ก็ละลายน้ำ หรือว่าแม้แต่ MgNO3 2 ก็ละลายน้ำเช่นกัน เช่นเดียวกับ CH3CO ลบนะครับ CH3COO Na ก็ละลายน้ำ เพราะนั้น ก็ได้ข้อสรุปว่า NO3 ลบและ CH3CO ลบ ไม่ว่าจับกับไอออนบวกใดๆก็ตามก็สามารถละลายน้ำได้หมด ข้อ 2 เฮไลด์ ซึ่งเฮไลด์ก็คือหมู่ 7 ในที่นี้จะไม่พูดถึงฟลูออรีนนะครับ ไม่พูดถึง F ลบจะพูดถึงแค่ Cl ลบ Br ลบ และ I ลบ ก็คือเป็นธาตุเฮไลด์ทั้งหลายนะครับ จับกับไอออนใดๆก็ตามจะละลาย หมด แต่ ยกเว้น จับกับ Pb 2บวก Ag บวก Cu บวก ขอโทษครับ Cu 2บวกและ Hg 2 2บวก ตะกั่วเงินทองแดงปรอทนั่นเอง ก็คืออย่างเช่น NaCl เกลือใช่ไหมครับละลายน้ำ MgCl2 ก็ ละลายน้ำ แต่ถ้าเป็น AgCl จะ ไม่ละลายน้ำ ซึ่งไม่ละลายน้ำก็หมายถึงตกตะกอน เช่นกันถ้าเป็น PbCl2 ก็ตกตะกอนเหมือนกัน ไอออนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซัลเฟต SO4 2ลบ ซัลเฟตส่วนมากจะละลาย ซึ่งยกเว้นเช่นกัน กับ Pb 2บวกและ Ag 2บวก ขอโทษครับ Ag บวกก็คือปรอทและเงิน ยังไม่หมดครับยังยกเว้นอีกอันหนึ่งคือธาตุหมู่2 A ล่าง แคลเซียม2บวก ซึ่งก็คือ แคลเซียม2บวก แบเรียม2บวกและ เรดอน2บวกเช่นกัน อย่างเช่น Na2SO4 อันนี้ ไม่อยู่ในข้อยกเว้นใช่ไหมครับก็ละลายน้ำ แต่ PbSO4 อันนี้ ตกตะกอน BaSO4 ก็ ตกตะกอน ต่อไป อันสุดท้ายนะครับ ออกไซด์ O2 ลบหรือว่าไฮดรอกไซด์นะครับ OH ลบ ออกไซด์กับไฮดรอกไซด์เป็นยังไง ที่ผ่านมาเป็นละลายซะส่วนใหญ่แต่อันนี้ ไม่ละลาย ส่วนมากจะไม่ละลายเลยยกเว้น จับกับหมู่หนึ่ง ก็คือโซเดียม โพแทสเซียม ลิเธียม รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียม และ NH4 บวก อย่างเช่น ถ้าเป็น NH4 OH NH4 เป็นข้อยกเว้นใช่ไหมครับ ปกติไม่ละลาย เพราะนั้น NH4OH ยกเว้นก็คือละลาย ถ้าเป็น NaOH Na เป็นหมู่ 1 ก็ละลาย แต่ถ้าเป็น MgO หรือว่า MgOH ในที่นี้จะไม่ละลาย โอเคครับ หลังจากเรารู้แล้วว่าไอออนลบอะไรจับกับไอออนบวกละลายหรือไม่ละลายบ้าง เราก็มาดูโจทย์ของเรานะครับ โจทย์ของเราพบว่าเราต้องการแยกตะกอนออกมา เราต้องการเติม reagent 1ครั้งเพื่อให้เกิดตะกอนของไอออนเพียง 1 ชนิดเท่านั้น แล้วก็เติม reagent ครั้งที่ 2 ก็เพื่อให้เกิดตะกอนของไอออนอีก 1 ชนิด ในสารละลายเรามีแบเรียม 2 บวก แมกนีเซียม 2 บวก และ Ag บวก เราจะเติม reagent ยังไง เราก็มาดู choice นะครับ choice ข้อที่ 1 เราเติม reagent แรกเป็น HCl หรือว่าไฮโดรคลอริกลงไป ไอออนลบที่ได้ก็คือจะมีไอออน Cl ลบ ทีนี้ไอออน Cl ลบนั้นจะตกตะกอนกับอะไรบ้าง อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเฮไลด์หมู่ 7 นั้น จะส่วนมากจะละลาย ยกเว้นกับตะกั่ว ขอโทษครับ ตะกั่วเงินทองแดงปรอท เราก็ดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนแรกคลอไรด์จะทำปฏิกิริยากับแบเรียมตกตะกอนไหม ส่วนใหญ่คลอไรด์ละลายยกเว้นกับตะกั่วเงินทองแดงปรอทแบเรียมไม่อยู่ในข้อยกเว้น เพราะนั้นแบเรียมคลอไรด์ก็ละลายน้ำ ต่อไปแมกนีเซียมคลอไรด์ก็ไม่อยู่ในข้อยกเว้นเช่นเดียวกันละลายน้ำ ทีนี้เงินบวกอยู่ในข้อยกเว้น เพราะนั้นเมื่อมีไอออนคลอไรด์อยู่จับกับเงินจะเกิดตะกอน AgCl ทีนี้หลังจากเราเกิดตะกอน AgCl เรากรองตะกอนทำให้ไอออนที่ผ่านจากการกรองตะกอนมานั้นเหลือเพียงแค่ 2 ไอออนก็คือแบเรียม2บวกและแมกนีเซียม2บวก ทีนี้เราสามารถแยกไอออนแรกออกไปได้ก็คือเงินผ่านการกรองครั้งแรก ทีนี้พอเหลือแบเรียม2บวกและแมกนีเซียมของ2บวก เราเติม reagent ตัวที่ 2 เพื่อต้องการแยกไอออนออกไปอีก1ชนิด reagent ที่เราเติมก็คือ CH3COOH แต่ว่า CH3COOH ไอออนลบก็คือ CH3COO ลบ ทีนี้เรามาดู CH3COO ลบละลายหมดเลย ดังนั้นไม่ว่าจับกับไอออนบวกที่เป็นแบเรียมหรือว่าแมกนีเซียมตามที่โจทย์ต้องการ เราก็ไม่สามารถทำให้มันเกิดตะกอนได้ การกรองก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีตะกอนอยู่ เพราะนั้น CH3COOH จะไม่สามารถแยกแบเรียมและแมกนีเซียมออกมาได้ โจทย์ choice ข้อ 1 ก็เลยผิดนะครับ เพราะว่าไม่สามารถแยกไอออนทั้ง 3 ชนิดให้ออกมาได้ ต่อไป choice ข้อที่ 2 เช่นกัน ไอออนลบเป็นคลอไรด์ก็สามารถเกิดตะกอน AgCl ไอออนที่ผ่านตะกอนก็คือแบเรียม2บวก และแมกนีเซียม2บวกเช่นเคย เมื่อเกิดแบเรียม2บวกและแมกนีเซียม2บวก เราใส่ reagent ตัวที่ 2 ก็คือ กรดซัลฟูริกไอออนลบคือ SO4 2ลบ ทีนี้เราก็มาดูว่า SO4 2ลบเนี่ย จับกับไอออนอะไรแล้วตกตะกอนบ้าง ซึ่ง อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ SO4 2ลบส่วนมากจะละลาย ยกเว้นจับกับ Pb กับ Ag แต่ว่าในสารละลายเราตอนนี้ Ag ถูก แยกออกไปแล้วใช่ไหมครับ เหลือแค่แบเรียมกับแมกนีเซียม เรามาดูต่อ นอกจากยกเว้น Pb และ Ag แล้วยังยกเว้นธาตุหมู่ 2 ล่าง Ca ที่ประกอบไปด้วยแคลเซียม แบเรียม และ เรดอน ในที่นี้นะครับ สารละลายเรามีแบเรียมกับแมกนีเซียม เมื่อเติม ซัลเฟตลงไป กรดซัลฟูริกนะครับจะ SO4 2ลบจะเข้าไป ทำสร้างพันธะกับ Ba 2บวกเกิดเป็นตะกอน BaSO4 ตะกอน ทีนี้เมื่อเกิดตะกอน BaSO4 สารละลายเราตอนแรกที่มีทั้ง Ba และ Mg Ba จะถูก แยกออกไปกลายเป็นตะกอนและกรองสารละลายเราสุดท้ายจะเหลือแค่ Mg 2บวก choice ข้อที่ 2 นะครับ จึงสามารถแยก ไอออนทั้ง 3 ชนิดออกด้วยกันได้โดยการกรองครั้งแรกสามารถแยก Ag บวกออกมาได้ในรูปตะกอน AgCl การกรองครั้งที่ 2 สามารถแยกแบเรียม2บวกออกมาได้ ในรูป BaSO4 หรือว่าแบเรียมซัลเฟตและสารละลายสุดท้ายจะเหลือ Mg 2บวกซึ่งก็คือสิ่งที่ โจทย์ต้องการนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 แต่ว่าเพื่อความชัวร์เราก็มาดู choice ข้ออื่นๆต่อนะครับ ขั้นแรกข้อ 3 นะครับ ขั้นที่ 1 เติม CH3COOH ซึ่งไอออนลบก็คือ CH3COO ลบ ในที่นี้อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่า CH3COO ลบเนี่ย ไม่เกิดตะกอนกับอะไรเลย ดังนั้น CH3COO ลบละลายหมดไม่สามารถแยกไอออนใดๆออกมาได้เลยจากไอออนผสมทั้ง3อันนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ต่อไป H2SO4 นะครับ เกิดตะกอนกับ Pb Pb 2บวก Ag บวกและหมู่2ล่าง Ca ซึ่งก็คือแคลเซียมแบเรียมและเรดอน ในที่นี้ในสารละลายเรา มี Ag บวกและมี Ba 2บวกอยู่เพราะฉะนั้น ไอออน2ตัวนี้ก็จะตกตะกอนลงมา กลายเป็น Ag2SO4 และ BaSO4 ตกตะกอน สิ่งที่ผ่านการกรองมีไอออนเพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือ Mg 2บวก ดังนั้น โจทย์ข้อนี้จะพบว่าการเติมรีเจนต์ครั้งแรก ไม่สามารถ เกิดตะกอนของไอออน2ตัว ซึ่งเมื่อผ่านการกรองทำให้เราไม่สามารถแยกไอออน ของ2ตัวนี้ซึ่งเป็นตะกอนอยู่ออกมาได้ เพราะนั้นเราไม่สามารถแยก Ag ออกจากแบเรียมได้ข้อนี้จึงผิด ต่อไป ข้อที่5 ช้อยข้อที่5นะครับเติมกรดไนตริกซึ่งอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า ไอออน CH3 COO ลบและไนตริก ไม่ว่าจับกับไอออนบวกใดๆก็ตามจะละลายหมดเพราะนั้นไอออนลบไนตริก ไนเตรตนะครับ NO3 ลบในที่นี้ จึงไม่สามารถทำให้ไอออนใดๆก็ตามในสารผสมเราเกิดตะกอนได้ อาจแยก ไอออนออกมาผ่านการกรองได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเช่นเคยเหมือนข้อ3เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ตอบข้อ2ครับผม ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เรา แยกไอออนที่ผสมกันอยู่ทั้ง3ชนิดด้วยการกรอง และเติมรีเจนต์ความรู้ที่เราต้องมีก็คือ เราต้องรู้ว่าไอออนอะไรตกตะกอนกับอะไร ซึ่งในที่นี้นะครับแยกไอออนบวกเราก็ต้องรู้ว่าไอออนลบ อะไรสามารถเกิดตะกอนกับไอออนบวกเหล่านี้ได้เมื่อเรารู้ว่าไอออนลบอะไรสามารถเกิดตะกอนกับไอออนเหล่านี้ได้ ขั้นต่อมาที่เราต้องทำก็คือเราก็มาดู choice และค่อยๆตัด choice เป็นทีละ choice นะครับ อย่าง choice ข้อที่1ก็สามารถตัดได้ในขั้นที่2เพราะว่าขั้นที่2มี CH3CO ลบที่ละลายหมด choice ข้อที่3ก็ตัดได้ในขั้นแรกเพราะว่า CH3CO ลบละลายหมดเหมือนกัน choice ข้อที่4ตัดได้ทั้งขั้นแรกและขั้นที่2เลยเพราะขั้นแรกเกิด ตะกอน2ชนิดทำให้ไม่สามารถแยกได้และขั้นที่2 มีไนเตรตซึ่งละลายหมดก็ไม่สามารถแยกได้เช่นเดียวกันและข้อที่ 5 มีไนเตรตในขั้นแรกก็ ละลายหมดไม่สามารถแยกได้ซึ่งหลังจากเรารู้ว่า ตัวอะไรสามารถเกิดตะกอนกับอะไรและแยกยังไงแล้วเราก็สามารถตอบได้ซึ่งในข้อนี้ก็ตอบข้อที่ 2 นะครับ